ตลาดหุ้นไทยกระตุกกลับมาในความหวัง แต่ควรระวังอะไร ภาพรวมการลงทุน วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดัชนีตลาดหุ้นไทยกระตุกขึ้นอย่างน่าสนใจ การกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเป็นสัญญาณดีสำหรับนักลงทุน แต่ปัญหาการคลังของสหรัฐ และประเด็นการค้าระหว่างประเทศอาจกลายเป็นปัจจัยขัดขวาง SET ห้าสิบ Futures ในสัญญาเดือน Z นักลงทุน ควรพิจารณาการเปิดสถานะซื้อในช่วง แปดร้อยยี่สิบสามถึงแปดร้อยยี่สิบสี่ จุด และตั้งจุดขายตัดขาดทุนไว้ที่ แปดร้อยยี่สิบ จุด หากตลาดเคลื่อนไหวขึ้น อาจพบการขายตัดขาดทุนในช่วง แปดร้อยสามสิบห้าถึงแปดร้อยสามสิบหก จุด หุ้นเดี่ยว ADVANC แนะนำการเปิดสถานะซื้อใกล้ สองเก้าห้า สองเก้าหก บาท และตั้งจุด Stop Loss ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม บาท BH หากราคาหุ้นยืนเหนือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ควรพิจารณาซื้อ และตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท และนี่คือสิ่งที่นักลงทุนควรระวัง การกระตุ้นเศรษฐกิจอาจมีผลกระทบต่อการลงทุนในระยะสั้นและยาวอย่างไรก็ตามการเปิดสถานะซื้อหรือขาย ต้องพิจารณาให้ดีและต้องติดตามแนวโน้มตลาดอย่างใกล้ชิด เพราะอาจมีการปรับตัวในระยะสั้น คุณคิดว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไร และคุณมีแนวโน้มการลงทุนอย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น